สวัสดีจ้าเด็กๆ ในคลิปนี้นะคะ นักเรียนก็มาเจอกับครูปุ๋ยอีกแล้วนะคะ ในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เตรียมในการเข้ารับชมคลิปนะคะ ก็หนึ่งก็มีดินสอ สอง กระดาษ สาม หนังสือทักษะ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นักเรียนเตรียมกันเสร็จแล้วหรือยังเอ่ย เตรียมเสร็จแล้ว เราไปเข้าบทเรียนเลยนะคะ ในบทนี้นะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ ก็มีหนึ่ง นำเสนอ แนวทางการแสวงหารายได้ที่สุจริตนะคะ สอง จำแนกการวางแผน การแสวงหารายได้ที่สุจริต สาม ตระหนักการใช้จ่ายเงินอย่างเหมาะสม และรู้จักคิดวิธีแสวงหารายได้ที่สุจริตนะคะ หน่วยที่สองนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่อง การวางแผนการใช้จ่ายเงินนะคะ เราก็จะมาดูนะคะ การวางแผน การวางแผนการแสวงหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสมนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ ก็เราก็จะมาเรียนเรื่องการวางแผน การแสวงหารายได้ที่สุจริตและเหมาะสม ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาประลองความคิดกันก่อนนะคะเด็กๆ อ่าดูนะคะ ประลองความคิดของนักเรียนมีอะไรบ้าง อ่า อ่าดูนะคะ ข้อหนึ่ง ถ้าต้องการทราบว่าในแต่ละวันมีเงินเก็บเท่าไรควรทำอย่างไร จึงจะเหมาะสมที่สุด อ่าลองดูสิคะนักเรียนว่านักเรียนจะตอบข้อไหน อ่าข้อหนึ่ง นำเงินเก็บออกมานับทุกวัน ข้อสอง ทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกวัน ข้อสาม ฝากเงินไว้ที่แม่แล้วถามทุกวัน ข้อสี่ นำเงินที่ฝากไว้กับธนาคารทุกวัน อ่าต่อไปดูนะคะ การใช้จ่ายเงินในข้อใดจะทำให้มีเงินเหลือเก็บ หนึ่ง ใช้จ่ายเงินให้พอดีกับรายรับ สอง ใช้จ่ายเงินให้มากกว่ารายรับ สาม ใช้จ่ายเงินให้น้อยกว่ารายรับ สี่ ใช้จ่ายเงินเกินความจำเป็น ไปนะคะ การนำเงินไปใช้จ่ายในข้อ
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้เรียนกันในเรื่องการวางแผนการใช้จ่าย ในวันนี้พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับการวางแผนการหารายได้กันบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรากลับไปทบทวนคาบที่แล้วกันก่อนดีกว่าค่ะ การวางแผนการใช้จ่ายเป็นการทำให้เรามีเงินเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น และมีเงินเพียงพอกับค่าใช้จ่าย บางครั้งอาจเป็นการออมโดยฝากธนาคาร หากเราสามารถวางแผนการใช้จ่ายเงินได้ดี ก็จะทำให้เรามีเงินเหลือเก็บไปทำประโยชน์อื่นๆได้ หรือนำไปซื้อสิ่งของที่ต้องการได้ด้วยตนเอง โดยที่ไม่ต้องรบกวนคุณพ่อคุณแม่ค่ะ หลังจากที่เราได้ทบทวนกันไปแล้ว เรามาดูกันนะคะ ว่าการวางแผนการหารายได้คืออะไร ใกล้จะปิดเทอมแล้ว นักเรียนวางแผนจะทำอะไรในช่วงปิดเทอมบ้างคะ
คุณแม่บอกว่าจะพาไปเที่ยวต่างจังหวัดครับ
ปิดเทอมนานๆอย่างนี้ นักเรียนสามารถหารายได้กับตนเองได้นะคะ หนูยังเป็นเด็ก หนูสามารถทำได้ด้วยหรือคะ ได้สิคะ อย่างพลอยที่บ้านปลูกผัก พลอยก็นำผักไปขายเพื่อสร้างรายได้ เพลินสามารถช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านได้ค่ะ นักเรียนคะ การแสวงหารายได้นั้นจะต้องเป็นอาชีพที่สุจริตนะคะ นั่นก็คือไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆมีวิธีการหารายได้เพิ่มเติมในช่วงปิดเทอมอย่างไรบ้าง เป็นอย่างไรบ้างคะ คิดออกกันหรือเปล่า ถ้ายังคิดกันไม่ออก เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าในช่วงปิดเทอมใครไปทำอะไรกันมาบ้าง เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ปิดเทอมที่ผ่านมา ใครทำอะไรกันมาบ้าง พลอยช่วยคุณพ่อเก็บผักจากที่บ้าน แล้วนำไปขายที่ตลาดค่ะ พลอยช่วยคุณพ่อทุกวันเลย คุณพ่อจึงแบ่งเงินให้พลอยค่ะ แล้วพลอยนำเงินที่ได้ไปทำอะไรคะ พลอยแบ่งเงินเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนแรกพลอยนำเงินไปฝากที่ธนาคาร และส่วนที่สองพลอยนำไปซื้อรองเท้านักเรียนใหม่ค่ะ ดีมากค่ะพลอย แล้วคนอื่นล่ะคะทำอะไรกันบ้าง
ผมช่วยพับถุงกระดาษให้คุณป้าครับ คุณป้าจึงแบ่งเงินให้ผมส่วนหนึ่ง ส่วนเงินที่ผมได้ก็นำไปหยอดกระปุกครับ
เก่งมากเลยค่ะเต้ย
ผมครับ ผมเก็บขวดพลาสติกไปขายเวลาผมเดินผ่านบ้านไหน แล้วก็มีขวดพลาสติก ผมก็จะเก็บสะสมครับ และเอาไปขายให้กับคนที่รับซื้อของเก่าครับ ผมจึงนำเงินที่ได้มาไปเล่นเกมหมดเลยครับ
เบิ้มนำขวดพลาสติกไปขายเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แต่เบิ้มไม่ควรที่จะนำเงินที่หามาได้นำไปใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ค่ะ ควรนำเงินที่ได้ไปเก็บออม หรือซื้อสิ่งของที่จำเป็นกับเรามากกว่าค่ะ
ครับคุณครู
น้องๆ คะ เมื่อน้องๆ มีรายได้จากการทำงานแล้ว น้องๆ ก็สามารถนำเงินที่ได้ไปใช้จ่ายที่มีประโยชน์ได้นะคะ เช่น นำไปหยอดกระปุก หรือฝากธนาคาร ซื้อรองเท้าเป็นต้น ซึ่งในการหารายได้เพิ่มเติมนั้น เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่อีกแรงนะคะ เมื่อเราหาเงินเองได้แล้ว เราก็ควรที่จะเห็นคุณค่าของเงิน เพราะเงินแต่ละบาทกว่าจะหามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้นั้น ยากลำบากมาก นอกจากนั้นเราควรทำงานที่สุจริตนะคะ และก่อนจากกันวันนี้ เรามาทำกิจกรรมใช้เดี่ยวกันก่อนค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆเลือกว่าการกระทำใดที่สมควรทำและการกระทำใดที่ไม่สมควรทำค่ะ หนึ่ง ตลอดเวลาที่ปิดเทอม เบิ้มนั่งเล่นเกมทุกวัน สอง พลอยนำเงินจากการทำงานไปซื้อหนังสือเรียน สาม เพลินเก็บดอกไม้ไปร้อยพวงมาลัยขาย สี่ พัดนำปากกาไปหลอกขายตามศูนย์การค้า เรามาดูคำตอบที่ถูกต้องกันนะคะ ข้อแรก ตลอดเวลาที่ปิดเทอม เบิ้มนั่งเล่นเกมทุกวัน เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะน้องๆควรที่จะนำเวลาที่ปิดเทอมไปสร้างประโยชน์อื่นๆ เช่น ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านเป็นต้นค่ะ ข้อสอง พลอยนำเงินจากการทำงานไปซื้อหนังสือเรียน เป็นการกระทำที่เหมาะสมค่ะ ข้อสาม เพลินเก็บดอกไม้ไปร้อยพวงมาลัยขาย เป็นการกระทำที่เหมาะสมค่ะ ข้อสุดท้าย พัดนำปากกาไปหลอกขายตามศูนย์การค้า เป็นการกระทำที่ไม่สมควรค่ะ ถือว่าเป็นการหารายได้ที่ไม่สุจริต น้องๆไม่สมควรที่จะทำแบบพัดนะคะ น้องๆก็รู้จักการวางแผนการหารายได้กันแล้วนะคะ อย่าลืมไปคิดกันดูนะคะ ว่าปิดเทอมนี้จะเพิ่มรายได้ให้กับตนเองด้วยวิธีใด แล้วอย่าลืมนำเงินที่ได้ไปเก็บออม หรือนำไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากดูคลิปแล้วคำถามจะมาถามนักเรียนนะคะ
ปุ๋ยก็มี
การที่มีส่วนช่วยในการ
คำถามจะมาถามนักเรียนนะคะ
ตอบได้ไหมเอ่ย อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนทำกิจกรรมได้ไหมเอ่ยใครทำเสร็จแล้วสามารถส่งคุณครูได้ที่ไลน์กลุ่มนะคะ อ่าวันนี้ครูปุ๋ยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านักเรียนอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ